กำลังเล่นม่วน
โอ้ย มาเล่นละเปื้อนละวะป้าวะ คันเปื้อนแบบนี้แหละกูสิ
กำลังสิลงไปซ้อนกุ้งซ้อนซิว สบายดีเด้อทุกคน สบายดี ซ้อนปลาซ้อนกุ้งก่อน เบิ่งแน่ ปลามันดองจ่อๆ อยู่ผู้ ผู้ โอ้
ยังน้อย ยังน้อย โอ้ย เปียกกับเปียกเลย เปียกกับเปียกนะ
โอ้
อ้อมเลยบ่
โอ้ สิอ้อมผู้ แทนที่ให้บ่าวจิ๋วอยู่เทิง เพิ่นอยู่หลุม โอ้ ปลาในค่ำมันอยู่แต่เทิงพี่ แม่ปลาในค่ำหาหลายแต่แท้ ปลาขึ้นแล้วพุ่นพุ่น ปลาเพีย
ใช้ปลาเพียน่ะก็คือจะเค็มแท้
อุ้ย กระป่านั้นเจ้าหั่นแหละ ปลาอีตุ ปอ
โอ้ย โอ้ย ตาจิ้ว โอ้ย
เอ้า ไผเอาไม้ลง
โอ้ย มันได้กุ้งเฮาอยู่ อุ้ย กุ้ง
โอ้ย
ปลาซิวหาบ่ได้ทันมันเด้อ
นี่ ปลาน้อยๆ ดิ
แยงแบดนั่นนี่บ่ค่อยจะถือ
เฮ็ดได้ได
ได้แต่กุ้งอะไรนะ กุ้ง
นี่ได้อยู่กุ้งนะ เอาปลาออกก่อน
เอา
สิบ่เอาปลาดีบ่มากินนี่ ไปไป ไปเลือกเอา
หวังเนาะ เบิ่งปลาซิวแตะยาบ
ๆ แยงมันบ่เป็น
ว้าว เฮ้ย สอนช่องวาดช่องกิน
อ้าว เจ้าก็เบิ่งในปลาซิวว่ามันแตะจนว่า
มีแต่ปลาหัวโปนี่
เอาหมดจ้ามปิ้งแล้ว
โอ้
โอ้ มันไม่ได้เป็นตะกี้เด้อ
อ้าว ยามใดจะสิกิน
เพิ่นย่านมันกัดมาเพิ่น
เจ้าบ่กินยามนี้จะสิกินยามใด น้ำแห้งลงควบแล้วนี่
กะจำมันยามมันแห้งพู้นแหละ
เหม็นขี้ตม
ปลาซิวแตะยำยากผัดบ่ได้
มันเป็นน้ำแยง แยงมันแตะอยู่
แยงบ่หมานเลย
แยงมันแบน มันบ่ได้ถือได้
คันแยงง่ายคือของเองนั่นแหละ
มึงอย่าไปเฮ็ด
เอาไปเถอะ
อันนี้มันต่ำ
เอาโจโจเอา ซ้อนโจโจเอา บ่ต้องเอาไปกว้าง
มันแล่นต่ำแล้วมันแล่นคืนอันนี้
เออ แยงมันน้อย
เอากลาง
ลง ปลานิลเด้อ ปลานิลเด้อ โอ้ย เอามันถืกลูกปลานิล โอ้ย เอามือเลย
บ่ ซ้อนละขึ้นโลด บ่ต้องโง่ไกล ปลาซิวนะ มันอันนั้น พูน
นี่ นี่ ปลาซิวนี่
มาแล้ว เจ้าของมาแล้ว
เอา
ปี๊ด
มันบ่มี
มันคือบ่ได้บ่ปลาซิวน่ะ
นี่ปลาหัวโปนี่เมื่ออ๋อกินนี่ เอามาเอ้ย
ปลาซิวมันสลาดเด้อ มันบ่ได้มัน
สอนเอาปลานี่แหละ
ปลาอะไรเด้อนี่นะ
ปลาหัวโป
ปลาขาวมันเพิ่นนั่นแหละ
ปลาขาวมันชะอ้วนบ่
ของหมอเอื้อนั่นแหละ
สี่ถุง
ไปเฮ็ดแนวใดกิน
ยังบอกว่าปี้น่ะ มึงนี่เนี่ยนะ ยามมันสิใหญ่
ข้อยบ่อยากนำเด้อ
เอานะแม่จิ้ว กุ้งนะจิ้ว เอาอยู่นี่
เอา เอาแต่ว่า นี่จังได้กุ้งเลย
ปลาทองนี่เอาบ่
หัวโตนะว่ากุ้ง
อันนี้เอาไปลองปล่อยใส่แอ่งเจ้านั้นนะ
มันสิใหญ่อยู่บ่น้องเอ้ย มันสิบ่กินหมู่มันบ่
<laughs> อุ้ย
แล้วก็ปล่อยใส่แอ่งนะ ปลานิลนะ
บ่ได้ บัดเฮาขวางแหคือได้กุ้งน่ะ
บ่
แลบกับปู
แยงมันแบนโพดเฮ้ย
เอาปลานิลนั่นแหละใส่หัวอาหารเอา จะอ้างไว้
ปลานิลมันกิน
ยังเฮ้ย
ปลาน้อย
มาสอนได้ นี่ กุมารครับ
เลาะแค่นี้ด้วย
อู้ย
มันสิหนีบปากเพิ่นคือ
ไอ้เติ้ลบ่
คงดงเลยนี่
มันหนีเบิดแล้ว
สอนค่ำๆ ปลาซิวนะ
ผู้ มีแต่ปลาทองนั่นแหละ
โอ้
มาเอาปลานี้มากิน
บัดอันเฮาขวางแหมันคือได้กุ้ง มันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
บ่ได้ มันบ่กินน้ำเลี้ยงยังวะ
ยังบ่มาอันไทย
เอาบ่นี่ ชิมมึงบ่
มาจิ้วก็สิยากยังเอาปลาขาวมันเมือซอยจับ เมือก็ซอยตวดๆ แล้วก็คั่นมะกอกแล้วก็
อันนี้ก็ให้แม่อ้อนี่
เขียด
อู้ ลูกปลานิล
โอ้ย ลูกปลายังก็บ่ยังเนาะ
น้ำแห้งบ่แห้ง
น้ำสิเบิดเลย มีกุ้งนะคะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ ว่ากุ้งหลายกะ
ว่าแต่ว่ากุ้งหลาย
บ่ มันเป็นน้ำแยงเฮ้ย
ป้ามื่นไปใส่ตุ่มปาม ใส่ตุ่มอยู่อันสามีวง คันว่า
นี่ อันนี้ที่เจ้าเอาผ้าแยงกันมานี่ ที่ข่อยสิเฮ็ดนี่ ผ้าลาดมันเลยเด้ 3 เมตรมันน่ะ
เออ
เออ สิได้กว่า ไล่เลย กางไว้แล้วก็ไล่
บ่ บ่ มันบ่มีลูกมัน
โอ้ บ่ได้ก็ได้ปลาซิวเอา อ่ะ
ไปเอา นี่อันห้อง โอ๊ต โอ๊ต เอาแยงมาให้ในโอ๊ต ในห้องน้ำนั่นแล้ว
จะเช็ดอะไร
มันสิไล่เอา
ไล่เอา
ลงไว้ทางนั้นแหละ ไล่เอา
เอาไว้ทางแคม
เอาแล้วไว้แคม
มันบ่มา
เอาไล่จากคุณมา
เออ
เออ
มันสิไปได้
ไล่ลงตะลุกแต่ว่า เอาที่ได้คือมนูน
มึงไป
เอา เอา ปิด ปิด
เจ้าสิกางแนวใด
กางอยู่ตะลุกคุณน่ะกะ ไล่
เอาไปทิ่มไปสิ
ตักไว้ก่อน
บ่เป็นตาเลือก เบิ่ง ตะกี้สิพาเฮ็ด โอ้ เงี้ยเจ้า ยังเลย
อะไรมาสิ
พี่ ฮะ เก่งสิไปพี่
ไป
เอาไปกลางก็พูดเลยวะ
เออ ย่างมาพี่
เบิ่งปลาซิวเด้อ ผู้ ผู้
เอาทั้งกว้างบ่
เออ เอาทั้งกว้าง
เต็มหนองอะญะเลยแหละ
โอ้ย อย่ามาเต็มหนองโลด
ไป ไป
ไป
เออ โอ้ย เหยียบปลาเลย
กลางนั่นนี่ได้ เออ มันก็สิม่วนอิหยัง ไปจะแจ่มันนะ แจ่ตัวนั้น นี่เฮ้ย เอ็งสิจับไปให้ เจ้าหน้าจับอยู่ให้
จับเด้อ
นี่บ่เฮ้ย
เขาสิเอารุ่นใหม่
นี่มันร่องขึ้นแล้วนี่ ใช้วิธีใหม่ ซ้อนบ่ได้ ต้องเอาแบบนี้บ่
บัดเดียวแล้วเลย
อันนี้บ่ อันนี้บ่ ถ้ากินเยอะ
อ้าว ก็เบิ่งคือซ้อนส่งละได้เฮ้ย
เออ นั่นแหละ เปียกแล้ว เปียกก็ยับลงอีกเนาะ บ่มีปีกหรอก เออ
<laughs> เอาเบิ่งดูบาดนี่
เฮาก็นั่งได้อยู่เด้นี่
ยังสิน้อยเดียวนึงเนาะ
600 เฮ้ย เอานะแม่ ໂອ້ ມັນມາແລ້ວ. ພຸ້ນ ພາໄດ້ດອງປຶນປັນປຶນປັນຢູ່. ທາງນັ້ນໄປໄລ່ ໄປໄລ່ປາມາ ກີ້. ຍົກຂຶ້ນ ອານິວ ຍົກຂຶ້ນ ມັນດອງອອກແລ້ວ. ເອີ
ດຶງໄດ້ວ່າແຕວ.
ໂອ້ຍ
ແຍງເຈົ້າຂາດແລ້ວ.
ດຽວໆໆ
ຕາຍເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ແຍງພໍເປັນແນວນັ້ນ.
ເອົາສີກໄປ ຂາດໄປ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ເລີຍໄດ້ສອງຕອນ.
ຊິໄດ້ກັບຫຍັງເຮີ້ຍ?
ຄຳມັນຫາດຫວ່າງກາງເລີຍ.
ນີ້ ຖ່າຍຢູ່ນີ້ເດີ ແມ່ໄປເອົາ ໄປເອົາຄຸ.
ໂອ້ຍ ອ່າງດີເນາະ.
ມັນບໍ່ຂາດ ມັນຊິໄດ້ຢູ່.
ເດ້ ກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ປາມັນກຳລັງມາເຮີ້ຍ.
ໃຊ້ຄຸເດ້ນິວ.
ເອົາຈັບມາ ມາ.
ເອົາລູກ.
ໂອ້ ເສຍດາຍນີ້
ເສຍດາຍເດ້ ປາບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ນີ້ຕົວໃຫຍ່ນີ້.
ເຊື່ອວ່າລົງທຶນຈະມີແຕ່ຂີ້ຕົມ.
ມີແຕ່ວ່າດຶງເຮີ້ຍ ດຶງ ເອີ ດຶງ ດຶງ ໄປ ລືດໆໆໆ ມາຢູ່ ດຶງຢູ່ຊັ້ນແຫຼະ ໄຫຼລືດໆ.
ເມື່ອຍນຳແຍງເດ້.
ເມື່ອຍອີກແລ້ວເຮີ້ຍ.
600 ເຮີ້ຍ.
ເມື່ອຍແດ່ຈັກໜ້ອຍນັ້ນແຫຼະ.
ເຮີ້ຍ
ເອີ
ນີ້
ปลาจังมาเข้าหลายเนาะ
สิเอาไม้อีก
บ่ ทำไมเขายกขึ้นได้นะ มันก็ได้หลายอยู่ดอก
สิเอาไม้อีก
ไม้แล้วนั้นไปคนละเสียงนะ
เอ้า
เออ ก็ไม้
ก็เอาไม้อีกเลย
เอาไม้เลย
คนละสิ้นเลยลูก
เออ
เออ
ก็ผู้ละอัน
ให้เอาผู้ละอัน
สอนเอาปลาหัวโปกมากิน
เศร้าๆ โลด มีแต่เฮ็ดเอาไม้มา <laughs> เอาไม้มามัดใส่แล้วซ้อนเอาตัวนี้โลดนี่
บ่มีลูกมันเลย
หากบ่มีลูกมันนั่นแหละ
เอาตัวไหนซ้อนมานี่
ไอ้สีซอนนั้นเลย ไปกลางอันน้อยกลางบ่
กลางอันไหน
กลางอยู่พู้นแหละ ที่บ่ไอ้แงะอยู่บ่
โอ้ย มันบ่ถึกดอกเฮ้ย
เบิ่ง
ปลาหัวโปก ล่างล่างล่าง มันจะเอาขึ้นไปกลางไว้เทิง
ได้
น้องบ่ให้ล่าง
ล่างก็ได้
นี่คือบ่ล่าง
สั่งซ่อมไฟบ่
ขึ้นตากไว้เฮ้ย
แยงขาด
คนละเตี้ยเพียงเลย
เมื่อยนำเด้
ของแนวแยงน้อยๆ ยังมายิบตอกอะ
อื้อ ไม้เดียวนั้นซ้ำนะ ข่อยว่าอันนี้นะ มันมาตัดนะ
นะ
ยิบ ยิบแล้วก็
เช้าๆ ไปฮอกอันรถ
ข่อยสิซื้อมายิบเองบัดนี้
ห้องรถผมสิได้ยังเด้
เออ ไปลงสวรรค์แล้วค่อยสิซื้อตัวยาวๆ มาไว้
โอ้ย ห้องรถนะมันสิชุดเยอะ
จ้างเขาเย็บโลด
เขาก็เอาทั้งพวงมันเอา
ได้อยู่
ขึ้นมาจิ้ว
ทางยาวบ่ได้ มันตัดกระติกกระโตด
ซ้อนปลาหัวโปว่าซั่น
ไปไป นิ้วเฮาเมื่อเฮา
บ่อัน เขาเอ้ยบ่เอาบ่ซะ
บ่
ก็ให้แต่บ่จิ๋วก็พอแล้ว อามเฮาบ่ได้เอาเด้ มันพอแล้วนี่ คันว่าเท่ากับไม่กินเลย เอาบ่จิ๋ว เอาเด้อ
พูนะไปเอ็นมองมันแจ้งพู
นี่ก็แจ้งซ้ำได้แล้ว ภารกิจล้มเหลว เหงียงลานก็ขาด ป่านนั้นว่าเห็นป่าบอนย้อนอันซ้อนบาดเดียวก็พอกินแล้วว่าซั่น ฮอดบ่ได้ซ้ำ
นอนเด็กน้อยอันแจ้งอันบินลงนั่น
แต่ชอกๆ เอา พอกินว่าบาดเดียวนั้น
มีพอกินเลยจิ๋ว เออ <laughs> ได้อยู่เนาะพี่น้อง ได้บ่หลายปานใด เออ ค่ำแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี ว้าว นี่เด้ มาให้เฒ่าจิ้วกับคุณยาย
อยู่นะ ไหน เขาบ่ได้ขึ้นมา ว่าเขาลงเอาให้